เบิร์ดแล้วนะ ขอน้ำเปล่าเจ้าภาพด้วยนะครับผมตอนนี้ทั้งไม่ที่อยากจะกินขวดเดียวนะ แต่จะมีลองข้อนะน้ำเราเบี้ยวมาก อ่ะถึงวันนี้ให้ชาวคุณเพลงเก่าๆก็แล้วกันเล่าผมพิเศษฝากตอนแล้วกันนะฮะฝากตอนก็ได้ บอกพี่จะหมอเล่าใหม่เนาะ ทำคนรอมากก็เสียใจธรรมดาแล้วผมหักว่าหักนักร้องเสียหายก็ผมกันเลยนะ อาจจะไม่หล่อมากมายนะครับผมแต่ไม่ดื้อสบู่แน่นอนนะ บอกแล้วแม่นโตว่าเลือกคนหล่อบ่เสียงมันลา เสียงจะเสียใจเพราะเขามีใครคนอื่นรู้จอ เพียงเขาผิดคำก็แทบละอายเชื่อหรือจะนอ เอาหากไม่เข้าไปนอนสุดท้ายโดนดอกเขามองคนอื่น สาคืนกลับมาให้ขายหน้าตาบ้านดูแล ที่ห้องที่แท้ที่ต้องเทแคร์ใจเจ้าไปฟื้น รู้ตัวไม่หลอกต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคืน วันใดน้องแม่คนยืนเจ้าสิเห็นใจผู้ชาย หล่อ อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคืออายคนนั้น ที่หาแต่เจ้าทุกวันที่ขอแทนการหล่อ ได้บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเขาต่อให้เจ็บเขา คือเขาคนหล่อช่วยคืนคืนเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซบลงไหลอายตรงที่หัวใจอาย จะเยียวยาแค่เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายหล่อหลายๆจะสู้เจ้าสร้างอนาคตทดแทนเจ้าไป เสียงน้ำให้คนรออายและใจของอายนี้ เจ้า ถือว่าในช้างนะครับผมคนหัวใจรอครับ หากคนรอเขาหลายใจนะ มาคนผู้หายคือจังนักร้องก็ได้เด้อ ไว้อย่าเล่นที่เผยอีกแล้ว อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้นที่หาให้เจ้าทุกวันสิขอแทนการหล่อ ได้ บ่ เพราะคุณเพื่อเจ้า ขอให้เจ็บเอา คือเขาคนหล่อช่วยกลืนลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซบลงใจอายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แค่เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายบ่ได้มา เจ้าสู้เพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนลูกอายเสียงอายคนหล่ออายเพราะใจของอายมีเจ้าคนเดียว เสียงอายคนหล่ออายเพราะใจของอาย มี เจ้า คนเดียว วันจะได้ทำขออีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับผมตัวนี้ช้าแล้วกันนะ
ก่อนอื่นก่อนใด
เพลงอย่างไร
นะขอขอขอบพระคุณเจ๊น้องเจ้าภาพใหญ่เป็นสปอร์ตมากันดีวันนี้ด้วยค่ะพี่อ่านนะฮะ ขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้ที่ให้เรามาอดบัวหนึ่งวันนะ <laughs> มากไปแล้วก็มาเลยเนี่ย
เป็นยัง
เดี๋ยวก่อนจะมาอีกเบอร์สองเบอร์สาม
แต่ถ้าอยากให้เรามาอุ่นอวยอีกนะ
อ่า อ่า
รับเราเข้าทำงานเลยนะครับผม
<laughs> อันบอกเลยว่าทีมงานนี้กินเราก็เป็นปันไดค่ะ
เป็นยังไง
กินเราก็เป็นปันได
อาบเอาเดียว
กินย่ำใดนี่อยากกินอีกย่ำนั้น เออ
ผมเป็นคนที่แสนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม
ยังไง
เอ่อกินเหล้าไม่ได้นะผมกินเหล้าแล้วชอบเงียบตลอดเลยนะ
ทำไมอ่ะ อะไรไม่เก่ง อะไรว่าไม่กินเบียร์อะไรว่าไม่กินเบียร์ อะไรว่าไม่กินไม่บอกว่าเมาย่ำใดเกียนย่ำนั้น
เออ เอาแต่ว่าข่อยมากผู้เดียวเนี่ยมันหนีอย่างไรเอา
เอาสิไปอยากยังเนาะ